ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Centre ช่องของคนรักเทคโนโลยียานยนต์อากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกหากคุณหลงใหลในนวัตกรรมที่ผสานความเร็ว ความแม่นยำและพลังการทำลายล้างวิดีโอนี้จะพาคุณไปเจาะลึกกับ AGM-65 เวอร์ชันปี 2026 ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนๆในหลายมิติ AGM-65 เป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อมาเวริกซึ่งถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ถือเป็นผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ตั้งแต่รุ่นแรกสุดจนถึงเวอร์ชั่น 2026 ล่าสุดขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงหลายด้าน ทั้งในเรื่องของระบบนำวิถีระยะยิง และความสามารถในการเจาะกรอบเป้าหมาย หนึ่งในจุดเด่นของ AGM-65 ปี 2026 คือระบบนำวิถีแบบคู่ที่สามารถเลือกใช้ได้ทั้งระบบอินฟราเรดแบบปรับปรุงใหม่และระบบเลเซอร์ความแม่นยำสูงทำให้สามารถยิงได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูงหรือฝุ่นควันหนาทึบ นอกจากนี้ยังมีระบบ AI ที่ช่วยให้ขีปนาวุธเลือกเป้าหมายแบบอัตโนมัติเมื่อเข้าสู่ระยะโจมตี โดยอ้างอิงจากข้อมูลภาพถ่ายและความร้อนแบบเรียลไทม์ ในด้านพิสัยการยิง AGM-65 รุ่นใหม่สามารถทำระยะได้ไกลกว่าเดิมมาก จากเดิมที่ระยะยิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตร ตอนนี้สามารถเพิ่มได้ถึงประมาณ 35-40 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความสูงและความเร็วของอากาศยานที่ยิง ระบบขับเคลื่อนของตัวขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงแข็งประสิทธิภาพสูงที่ให้แรงขับเร็วกว่าเดิมทำให้ใช้เวลาในการเดินทางสู่เป้าหมายลดลงอย่างมากโครงสร้างของ AGM-65 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้เบาและทนทานมากขึ้น ตัววัสดุภายนอกใช้โลหะผสมพิเศษที่สามารถทนแรงกระแทกและอุณหภูมิสูง โดยยังคงน้ำหนักที่เหมาะสมต่อการติดตั้งกับเครื่องบินขนาดกลางถึงใหญ่ เช่น F-16 F-15 หรือแม้แต่โดรนขนาดใหญ่รุ่นใหม่ๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจของขีปนาวุธรุ่นนี้คือการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมกลางผ่านคลื่นความถี่ปลอดภัยระดับสูง ทำให้นักบินสามารถควบคุมหรือยกเลิกการยิงได้ระหว่างการบิน ลดความเสี่ยงจากการยิงผิดเป้าหมายหรือโดนพลเรือนโดยไม่ตั้งใจ จากการทดสอบในสนามจริงพบว่า AGM-65 เวอร์ชันล่าสุดสามารถโจมตีเป้าหมายประเภทรถถัง อาคารหรือเรือขนาดเล็กได้อย่างแม่นยำโดยมีอัตราความคลาดเคลื่อนต่ำมาก อีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ของเครื่องบินได้ดีขึ้น ปรับพฤติกรรมการบินได้อย่างยืดหยุ่นเมื่อเป้าหมายมีการเคลื่อนไหวหรือมีการป้องกันที่ซับซ้อน เมื่อเทียบกับขีปนาวุธประเภทเดียวกันจากประเทศอื่น ๆ เช่น Brimstone ของอังกฤษหรือ KH-29 ของรัสเซีย AGM-65 2026 ยังคงโดดเด่นในเรื่องของความหลากหลายในการใช้งาน ความแม่นยำและการบูรณาการกับระบบอากาศยานรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว แม้ว่าราคาต่อหน่วยอาจสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ก็คุ้มค่าสำหรับภารกิจที่ต้องการผลลัพธ์ที่แม่นยำและปลอดภัย ในมุมมองขององค์การใช้งานเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในแนวทางสงครามยุคใหม่ ที่เน้นความรวดเร็วในการตอบโต้ ความแม่นยำสูง และการลดความเสี่ยงต่อกำลังพลขณะเดียวกัน ก็สามารถเพิ่มความสามารถให้กองทัพอากาศในการปฏิบัติภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับได้ในทุกภูมิประเทศสุดท้ายนี้สำหรับผู้ชมที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร การพัฒนายุทโธปกรณ์หรือยานยนต์สงครามอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Gunter ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่น่าสนใจและเข้มข้นแบบนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ